ฮัลโหลสบายดีทุกคน บัดนี้เฮาสิมาต่อจากคลิปที่แล้วนี่เนาะเฮาพาเลาะเบิ่งสวนนั่นหมากไม้กินหมากเนาะโอเคเฮามาเบิ่งกันต่อเลยนะว่าสวนเฮามันมีหยังแด่เนาะ
ใบเตยเหรอต้นบ่แม่นใบเตยแหละเนาะ ที่เป็นแม่นต้นพร้าวแต่ว่าหอมคือต้นพร้าวหอม อืม ข่านี่น่ะ ผักอีหุ่มอีกแล้ว ข่า บักแข้ง แข้งเขาเก็บไปกินเบิดละมื้อนั้น อืมเนี่ยนี่ก็บักแข้งอันนี้ อันนี้มันต้นนี้อย่างบุล่ะนี่ ลืมละ ซื้อมาปลูกแล้วก็ลืม ปลูกแต่ปีกายปีก่อนนี่เพิ่นปีมันปีกายนี่ต้นนี่ เนี่ย อันนี้ต้นหญ้าที่บอกนี่ จะมันต้นนี่อย่าง โอ้ ไม่รู้ไม่รู้ ต้นนี่อย่างหญ้าอีกที่บอกนี่ก็ได้ ต้นกล้วยเฮา สารบักกล้วยบักกล้วยก็เป็นแล้วโอ้ยบักกล้วยสุกคาต้นพี่น้องไว้ไว้ไว้เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน โอ้เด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 ้ พาที่โทษเขาเสียวจังไดละบัดนี้ โอ้มึงสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยสุกคาต้นเบิ่งดูนี่น่ะ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ยตายตายตาย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเขาสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิกินให้พี่น้องเบิ่งแล้วกินโซปานใจนี้ปานว่า พี่น้องกินมะกล้วยเบิ่ง อืม หวานหวานหวาน กล้วยสุกคาต้น จะไปไหว้ห่อน้ำกัน แซ่บ อืม เห็นปะ กล้วยสุกคาต้น อยู่สวนเราเอง พีชกินแบบ แซ่บๆเลย เห็นปะ มีมือเดียวก็เลยเฮ็ดจังซี่ อืม กินมะกล้วยซัวพี่น้อง อืม สีอิ่มข้าวก็แล้วตำเจ้าน้องแง่ ตำแก้วท่า หมวดป้าสอนตำไว้มือแรง เอือบเอือบอ่าน้ำงัวแล้วละ ตำแก้วน้องแง่ อย่างว่ามือแรงแล้วก็สิปิ้งปลาแห้งน้ำปลาแห้งซื้อมาแต่เมืองหลวงมาเสียวเมืองบอกเมือดอกเพราะว่า มันเหม็นเครื่อง มันเหม็นเครื่องขอยเลยบอกเมื่อไม่ว่าเสียวเมือ ก็เลยจะกินซะ ซื้อมาป้าสอนอยู่ซื้อมาปลาเขาว่าปลาแห้งน้ำขาน โอ้ยแมงมุม ต้องได้เอา มีดมาตัดแน่เนาะ ซอกมีดก่อนเด้อ ซอกมีดก่อน บ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยว กล้วยสุขาต้นกล้วยน้ำแซ่บๆพี่น้อง พูดทางหน้าเพิ่นก็เจ้ากำลังเฮ็ดเวียก หน้าเงินก็เจ้ากำลังเฮ็ดเวียกก็เจ้ากำลังเฮ็ด หัว เฮ็ดไปเท่าละหน่อยหัวก็ได้พี่น้องเอ้ย เจ้าน้อยสิไปหาเด้อเจ้น้อยสิไปเอาหนังสือรถ จังได๋สิไปหา เห็นบ่ ธรรมชาติล้วนๆในบ้านเฮาน่ะก็ยังว่าทั้งหน้าข้อยสิใส่หัวเป็นเดี่ยวเป็นเดี่ยวใส่สแตนเลสงามๆแต่ว่า ทางหลังข้อยต้องใส่ตะนางข้อยอยากให้ลมลวง ข้อยสิบ่เฮ็ดกำแพงอาร์ตหั้นนะ คันบ่ซั้นแล้วมันสิร้อน ข้อยมักลมใจข้อยคันบ่ซ่าย้านโจรย้านมารนี่นะข้อยสิบ่เฮ็ดรั้วซ้ำข้อยสิบ่ฝังเสาหยังสิขึ้นซ้ำ แล้วนี่เอื้อไผข้อยว่าบ่ได้บ่บ่เฮ็ดรั้วเอื้อออดว่า คันบ่เฮ็ดรั้วบ่ได้ติสิเอาต้นพร้าวว่าเป็นรั้วว่าซะโอ้ยเว้าให้ข้อยคิดข้อยก็เลยว่าสิได้เฮ็ดรั้วบัดนี้ <laughs> โอเคสิกินบักตะกบให้เบิ่งเนาะบัดนี้นะบัดนี้ ตะกบ อืม ตะกบนะพี่น้องมันมีหนอนบ่นี่ ไม่มีว่ะ อืม ตะกบ ตะกบแซ่บๆ โอเค เฮาสิย่างโค้งไปเบื้องนั้นเนาะบัดนี้ โค้งไปทางนั้น โค้งไปทางนั้นเราสิไปหลังบ้าน อืมเราสิไปหลังบ้านแล้วจึงสิมาตัดต้นบักกล้วย เห็นบ่เบื้องนี่ก็มีกกกระถิน ต้นไผ่ซื้อมาปลูกเบิดแล้วนี่ไอ้ทอดแหละปลูกนี่นะต้นไผ่ แล้วมาปีใดแล้วก็มาปลูกหั่นปลูกนี่นะ ไอ้ทอนนะมันฝีมือเราเบิดเลยนี่ มึงเด้อเฮาสิย่างโค้งไปเบื้องกัน เมื่อกี้เฮาโค้งไปหนองปลาเนาะ วันนี้เฮาสิโค้งมาเบื้องนี้บาทนี่ แล้วจังสิกลับมาตัดต้นมะกล้วยบางมีมีดบ่อยู่นี่ มีแต่แก๊สเป่า แก๊สเป่ามาเราเป่าเป่า โอเคไปทางเก่าแต่เฮาสิไปโค้งทางนั้น เฮามาทางนี้บัดนี้อันนี้ต้นมะขาม ต้นมะขามเนาะเนี่ย ต้นมะม่วงเบื้องนี้ก็เป็นทุ่งนาแหละพี่น้องบ่ เออคือกันกับเบื้องนั้นนั่นแหละ ปลูกต้นไม้กินหมาก ทางหลังทางหน้าแล้วเราปลูกต้นดอกไม้ทางหน้า เออเพราะว่าทางหลังนี่สิปลูกต้นไม้กินหมากหมด ทางหน้านี่สิปลูก ดอกไม้เบิดดอกไม้โซ่เห็นบ่หมักม่วงเฮา เห็นบ่ ต้นน้อยๆหนึ่ง เป็นหมากแล้วได้นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อืม ต้นหมักม่วง หมักฮุ่งนี่ก็เป็นต้นใดต้นน้อยๆก็เป็นเบิด อยู่ทางหลังพุ่นดอกเป็นลายหมักฮุ่ง เป็นลายได้ลายว่า ไปทางใดก็มีแต่ทุ่งนาบ้านเฮา ทุ่งนาที่อุดมสมบูรณ์เห็นบ่ สวรรค์บ้านนาเขาว่า สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนเด้เพลงมันฮ้อง อันนี้ปลูกอ้อย กำลังขึ้น อันนี้ปลูกอ้อยหลายหลายจุหลายจุ่มอยู่ค่อยลืมถ่าย มาปีหน้านี่ ขึ้นเบิดละนี่ปลูกอ้อยเห็นบ่ จุ่มนี่ก็แม่น จุ่มนี่ก็แม่น ต้นมะม่วง ต้นอ้อย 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 โอ้เด้ อันนี้ต้นส้มเสี้ยว อีปวงหมู่ข่อยมันบ่ฮู้จักต้นส้มเสี้ยว อีติ้วปวงเห็นบ่ อันนี้ต้นส้มเสี้ยวมันขนาดมันว่า กูอยู่ในกูอยู่เวียงอยู่ลาวแท้ๆกูยังบ่ฮู้ต้นส้มเสี้ยวมันว่า โอ้ยมันบ้านนอกก่อนข่อยหมดตัวนี้ เออ ข่อยอยู่บ้านนอกข่อยก็ฮู้เด้อต้นส้มเสี้ยวหั่นบ่ กินเฮาแกงปลาใส่ปลาบ่มัน ข่อยต้มหอยข่อยก็ใส่ ใบส้มเสี้ยว ต้นหมากอันนั้นอันนี้ หมาก ยำไยลำไยยำไย อ้อย อันนี้ต้นนี่หยังวะ มันต้นนี่หยังไอ้ทอนซื้อมาปลูกใหม่เด้นี่ ก็จะแม่นมันตายแล้วเอามาปลูกใส่ใหม่นะ บ่ฮู้อันนั้น เดี๋ยวต้นมักยมนี่ จังนั้นมันก็เป็นหมากแล้วใบมันก็เอาไปกับตำบักหุ่งบ่กับลาบกับก้อยสิ ยอดมันนั่นแซ่บ อืม เนี่ย อันนั้นมันไดน้ำเฮา ลุงทอนย่างอยู่ใกล้ๆอ่ะ เพราะว่าเฮาเฮาบ่มีน้ำก๊อกเนาะต้องได้ใช้น้ำบาดาล เฮาก็เลยอั่น ซื้อไดมาจูบน้ำบาดาลเนี่ย เนี่ยซูมไป ไดน้ำบาดาลเฮาบ่มีน้ำก๊อก เออ อันนี้มันเขาขุดคุมมัน คุมวิทย์นะนะเบี้ยวสแลงแงงอยู่เบิ่งดูพี่น้อง เสียซื่อๆงามๆไม่ค่อยได้ก็บ่เพราะข่อยบ่ได้อยู่เบิ่งเด้เนาะ เฮาบ่เห็นเอาถ้าเขาสิเฮ็ด เบี้ยวสแลงแงงอยู่ธรรมดาก็ต้องเฮ็ดให้มันซื่อๆงามๆเนาะ ขุดแล้วแล้วมันก็เปลี่ยนบ่ได้ละ อันนี้มันถังน้ำร้อน เฮาใส่น้ำร้อนแบบใส่ถังเอาเลยแบบแบบเมืองนอกเฮาบ่ได้ใส่ ใส่เต้าอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนะเปิดน้ำกรองน้ำเย็นไปเบื้องซ้ายกับน้ำร้อนมาเบื้องขวากับน้ำเย็น คือกันกับเมืองนอกอันนี้ทางประตูเข้าหลังบ้านนะนี่
มึงดูทานศูนย์ทอนปลูกอย่างแน่ปลูกมาใหม่นี่ มันหยังว่าลืมเบิ่ง ต้นนี้หยังบุล่ะนี่ เมื่อเราก็สิเอาเครือนี่ออกก่อน เครือ เอ้า ลงลงลง เครืออันนี้นี่มันอันนั้นนี่นี่มันหนามึนนะนี่ เครือนี่นะ เครือขี้กระเดือนบอกว่าเอิ้น อันนี้ก็จะมันต้นอย่างมั้นี่ น้ำกอกเขามีทุกแฉอ้อมเฮือน เห็นบ่ มันมาเกี่ยวต้นบักฮุงแล้วนี่เบิ่งดูนี่ เกี่ยวหลายก็ตายเด้ มันบ่ใหญ่ต้นไม้บ่ใหญ่ค่ะมันเกี่ยว ต้องได้ บอกลุงทอนเบิ่งคันเมือนี่